เล่นกันโหยหาบอลกันฝ่ายแม่งวิ่ง ตกวิ่งหาบอลกันเต็มเลย
ยังไม่กล้ายังไม่กล้า
เอาลอกกระจายนะ
test รถของ
มาไม่ได้นะ
test รถของ
ถ้ามันมีเดี๋ยวผมไปยิงให้
รถถังนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
มันกลัวเนินไปเลยไอโอ๊ตอะ
ที่อยู่สนาม รถอยู่ไหนอะ
ทำไมเดี๋ยวลองอีกรอบ
หนืดอยู่ที่ผักมาวันนั้นไงมีที่หนึ่งค่ะพี่แก้วด้วย
ถ้าสมมติเนี่ยถ้าเป็นโดดเนี่ยต้องเป็น
ไม่แล้วนี่แวะ
ต้อง ยังไงครับต้องแข็งต้อง
ก็คล้ายๆมีถ้าเวลาแบบมีความ
อ๋อได้โยได้โยได้โย
สปริงกับน้ำมัน
ถ้าเป็นแบบเดิมเนี้ยครับมันก็มีปัญหาใช่ไหม
ถ้าเป็นแบบเดิมช่วยได้ในระดับที่ว่า ประมาณ80 โล80 โลเราก็จะกดสปริงช่วยนะเราจะโดดอะกดสปริงช่วยแต่ทีนี้ มันได้ระดับเดียวถ้าเกิดไปเจอทาง ดีด ดีดแล้วลงรถเลยมันจะซอยไว้
อ๋อคือถ้า
ช้าเลย
มันลงไปเร็วเกิน
มาอีกครับอีกหนึ่งรอบครับ
มันจะ ดีดเหมือนตูดปัดใช่ไหมครับ
ไม่ เราไปเรารู้สึกว่าไม่อยู่ กล่องยังไม่ได้ใส่
ผมไม่ได้
สาวเนี่ย
โอ๊ต test โช้คให้รถถังนะครับโดนไปแล้ว โอ้ลงนิ่มไว้ลงสวยไว้
ได้เรื่องอยู่ น้ำหนัก